สวัสดีครับคุณผู้ชมแบบเกม Nikke Goddess of Victory กันแล้วนะผมก็มานะครับวันนี้เนี่ย ผมจะมาเปิดทุกตู้ของอีเวนต์นี้กันนะครับ อีเวนต์คาสิโนอันใหม่นั่นเองก็จะมีตู้ของ มิวกระต่ายเบ่งบานนะครับผมแล้วก็ตัวของเอดกระต่ายสายลับเนาะก็ ผมเปิดได้3 multi หรอโอ้โห น้อยนะเอาจริงๆนะและอีกอย่างหนึ่งคือ collab Resident Evil ก็จะเข้าเกมมาแล้วด้วยนะครับผมต้องตัดสินใจว่าจะเปิดดีไหมนะแต่ก็เปิดแหละนะครับผมในคลิปในวันนี้เนาะ แล้วก็มีตู้นี้ ตู้รวมเหล่าตัวละคร limited ในเกมทุกตัวละครในเกมนะครับผมก็จะมีแบบทุกตัวเลยใครพลาดตัวไหนไปก็มาเปิดหากันได้ซึ่งผมก็จะมาเปิดกันนะครับในทุกคลิปวันนี้ด้วยครับผมกับลูปี อยากได้ลูปีมากนะครับผมแล้วก็ตัวของนี้ด้วย คือทั้งลูปีทั้งแอนอะผมแบบพลาดตอนนั้นคือโคตรกำหมัดที่แม่งเปิดไม่ได้นะครับผมก็ รอบแก้มือรอบนี้แหละนะครับผมก็ หวังว่าคลิปในวันนี้เราจะดวงดีกันนะครับผมแม่งคลิปเมื่อวานก็รอกูไปแล้วรอไปซะเยอะด้วยนะครับ มาเปิดเอา เอฟก่อนละกันนะครับผมก็หวังว่าเอฟจะ ให้ดีนะเพราะว่านิเกะช่วงนี้ก็ถามว่าเกลือไหมก็ค่อนข้างอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็ มาเอฟเปิดก่อน ถัดไปมิวนะครับผมแล้วก็มาตู้ limited รวมตัวละครนะครับผมแล้วก็ค่อยกลับไปจำสักตู้หนึ่งใน1 หรือ 2ตู้นี้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ มา ลุยกันเลยดีกว่านะผมท่านผู้ชมก็หวังว่าคลิปวันนี้ผมจะได้ใครสักคนหนึ่งกลับมาบ้านนะครับ ไป จะมีสักคนไหม คือ ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยคือผมก็เกลือเกมนี้ไปเยอะนะ มัน มาแล้ว นิเกะผมเชื่อว่าคุณต้องให้ผมในคลิปนี้ เอฟ
量産が
ขอให้ใช่นะครับ
ソルジャーソルジャーファル
ใช่ผมวะ
よろしくお願い。
อย่าหลุดเลทก็พอ ขอร้องละเกม
命令してください。
ออกตัวละครที่ถูกต้อง เตต้าเปล่าวะใช่ป่ะ
ご主人
yes
ご主人様。
รอดหนึ่งตู้โอเค ตู้แรกรอดแล้วได้เอฟมาแล้ว มาแล้วหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะครับผมอ่ะเปิดต่อเลยนะครับผมกับมิวนะครับ มาแล้ว นี่แหละดวงเกลือมันนาน <laughs> ดวงเกลือกับเกมนี้มันนานจริงๆนะครับผมเนี่ย มา เอาให้ใช่แล้วกันแม่งเอ้ยเกลือมันเนิ่นนานขอให้มันดูดีในคลิปนี้เถอะวะ ตัวแรกโอ้โห เตะตาสองตัวด้วย เฮีย เรียบร้อยจบ
このミルフ様
เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห
んなとこ見ろなんて言ってねえだろ。
happy เลยคลิปนี้ มีเพชรเหลือเก็บไว้ตู้ Resident Evil ที่จะ collab เข้ามาด้วยนะครับผม แม่งเลยเอาดีวะ อีกตัวหนึ่งใครเอ่ย เตต้า ถ้าได้อีกตัวนึงนี่คือเวอร์มาก
Hello there.
ดวงกูมันบ้าอะไรวะเนี่ย
このミルク様のバニーガールは。
ถ้าดวงดี
量産。
ตู้แอนและลูปีให้ผมด้วยนะ จริงๆนะ ตู้เนี่ย ขอด้วย ถ้ามันจะดวงดีจริง ผมขอตู้นี้ด้วยเกมได้โปรด คือพลาดมาแบบพลาดอย่างกำหมัดมากตอนนั้นนะครับ ก็ขอให้มันมาด้วยตู้นี้นะเกม หมดแล้วไม่เป็นไร ดวงหมดแล้วไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าผมได้ตัวสองตัวที่ผมอยากได้มาก และเพชรผมไม่ค่อยมีด้วย แล้วแบบแม่งให้กูเลยเย็นเคโคตรเอาอ่ะ ถ้าตู้นี้แม่งจะหลุด rate หรือเกลือก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะคือตอนนี้ผมโล่งใจมากเลยคือแบบชิดดวงดี
火力。
ดวงดีจริง คือแบบบ้าอะไรวะเนี่ย
おっしゃ、よろしく頼む。何でも。
ในที่สุด
ソルジャーイーグル
ก็หายเกลือสักทีหนึ่ง
参戦します。
เกมนี้เกลือมาเยอะมากนะผมอ่ะอีก multi หนึ่งนะแอะลูปีแอน จะให้ไหมเนี่ย ได้ไหมให้ได้ไหมเกม หรือว่ามันให้ผมพอแล้วเยอะแล้ว อุ๊ยมันมา เดี๋ยวก่อนใช่ไหม ใช่ไหม
ソルジャーイーグル
โอ้ย
参戦します。
ไม่ไหวแล้วดวงดีเกิน ขอให้ใช่ แม่งเอ้ย
火力は万能さ。
ตัวละครอีเวนต์ limited ตัวแรกของเกม แล้วผมเปิดมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
おい。
ขอให้ได้นะ
よろし
ลูปี เตต้านะครับ โอ้ย โอ้ my god
すぐゲットしないと。
ไม่น่าเชื่อ
シーズンが終わると
วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ my god ได้จริง เฮ้ย โอ้โห วันนี้คือไม่น่าเชื่อ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้คือแบบ เวอร์มาก เชี่ย โคตรดวงดี ได้มา3ตัวตามต้องการไปเลยท่านผู้ชม ครบทุกตัว อยากได้ตัวไหน ปัง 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 เข้า target ทุกคน โอ้โห เชี่ยคลิปในวันนี้แม่งว่า what the heck โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อในสายตาตัวเองว่าแบบ นี่กูเปิดได้จริงๆเหรอ เวอร์มากนะครับ คือ ก็อย่างที่รู้กันว่าเกมนี้เนี่ย ผมเกลือมาเนิ่นนานมากนะครับ และแม่งดันมาดวงแบบ บุ้มบ้ามมากๆเลยตอนนี้ โอ้โห ชิต อยากเปิดต่อเลยว่าจริง ผมเปิดอีกทีไหมแอนถ้าได้แอนมานี่คือจบนะครับผมตู้ตัวละคร limited ในเกมนี้คือผมมีครบทุกตัวแล้วแล้วผมจะไม่แบบไม่ไป ผูกใจเจ็บแล้วว่าที่ผมเปิดไม่ได้แบบไม่เพราะว่าผมเกลือเนี่ย ก็ต้องเปิดดูอ่ะ เอาอีกสัก หนึ่งที มันใช้ตัวลุงแทนได้โอเคกับใช้ตัว limited เอาดีไหมวะ เอาดีไหมวะก็อยากได้อยู่นะตัวละคร limited เลยนะแอนนะเว้ย พลาดไปตั้งแต่ครั้งแรกของเกม แต่อีกใจหนึ่งก็คืออยากเก็บไว้ให้ตู้ Resident Evil อ่ะดินะก็ เก็บแล้วกันนะครับผม ตัดสินใจเก็บแล้วกันเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้ามันเอาตู้ถ้ามันทำตู้แบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยครั้งที่สองมันมี rerun กับแน่นอนนะครับผมกับตัวละคร limited แล้วมายำรวมตู้เดียวกันให้หมดเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีครั้งที่สองแน่นอนแต่ไม่รู้นะครับว่าครั้งที่สองเนี่ยมันจะเอากลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่ก็อย่ารอคราวหน้าที่ตู้นี้มันกลับมาวนอีกครั้งนึงให้ผมเปิดหาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดหาแอนนะครับคลิปนี้ success มาก ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่า success แล้วแบบ เป็นอะไรที่เวอร์มากนะครับดวงคือกู god มากคลิปนี้ดวง god จริง ได้ทุกตัวที่อยากได้แบบโอ้โห แม่งดีไปหมดเลยวะ คือแบบคลิปนี้มันแบบด
この格好のおかげで強く なったわけじゃないよな。
ี everything is alright is good โอ้โห
兄貴はなんでだと思う？
แม่ หลับฝันดีมันมากเลยวันนี้นะครับผมโอ้โหเมื่อวานพากูเกลือวันนี้พาผมบินขึ้นฟ้าแบบบินไปแล้วโอ้โห ดวงแบบแม่ง พุ่งแบบฉุดไม่อยู่ ไม่มีอะไรเอาผมแบบเอาผมอยู่แล้วตอนนี้มันดีมากอะคือแบบโอ้โห และใช้ดูสอง multi แบบติดทั้งตู้เอฟทั้งตู้มิวคือแบบ เช็ดแค่ เอาเรื่องว่ะ แม่งเอ้ยนานๆทีผมดวงดีอย่างนี้ทีนะท่านผู้ชม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆเกลือมานานแล้วคือแบบเกลือมาแบบไม่รู้นะว่านานเท่าไหร่แต่แบบมันนานมากแล้วอ่ะมันแบบนานมากจริงๆนะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้แต่แบบ <laughs> ช่องผมไม่พอใช้เพชรเปิดอีก ก็นะไว้ก่อนละกันคือก็อยากจะเพิ่มช่องตรงนี้อยู่หรอกแต่แบบ แม่งเพิ่มแบบมันเสียเพชรแล้วผมไม่อยากจะใช้ไปตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า นะเดี๋ยวตู้ Resident Evil เพิ่มแล้วต้องใช้ไปตรงนั้นส่วนนั้นด้วยนะครับโอเค คลิปวันนี้ มีความสุขมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะเปิดหาตัวละครเหล่านี้ก็ขอให้ได้ตัวละครที่ต้องการละกันนะครับผมเหมือนกับที่ผมเปิดได้มาในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันหน้านะครับสวัสดีครับ